NIA เดินหน้าหลักสูตรผู้บริหารเมืองนวัตกรรม CCIO รุ่น 5 สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์กรมหาชน หรือ NIA ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว.เปิดรับเข้าร่วมหลักสูตรผู้บริหารเมืองนวัตกรรมรุ่น 5 Chief City Innovation Officer หรือว่า CCIO ชูพัฒนาเมืองนวัตกรรมพลิกฟื้นจากวิกฤตด้วยความยั่งยืน ด้วยการดึงวิทยากรแถวหน้าทั่วโลกมาเข้าร่วม ซึ่งหลักสูตรนี้ค่ะมุ่งสร้างมุมมองความเข้าใจในนวัตกรรมกลุ่มบริหารระดับสูงหรือว่า C-Level ด้านการพัฒนาเมืองและชุมชน โดยมีเป้าหมายและยกระดับความสามารถและพัฒนาการจัดการเมืองนวัตกรรม พัฒนาทักษะการวางแผนยุทธศาสตร์ และการจัดการเมืองที่เป็นไปตามหลักสากล พร้อมทั้งนำหลักการของเมืองต้นแบบมาปรับใช้ในบริบทของท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ เริ่ม 11 มิถุนายน 2565 จนถึง 30 กรกฎาคม 2565 นี้ค่ะ
ครับที่ผ่านมาเราเปิดหลักสูตร CCIO นะครับหรือว่าผู้บริหารนวัตกรรมเมืองมาแล้ว 4 รุ่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ภาคเอกชน และก็หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่น รวมทั้งมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมเข้ามาเรียนรู้ว่านวัตกรรมเมืองจะเป็นอย่างไร หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ย ก็มีการทำเครือข่าย มีการทำนวัตกรรมในระดับพื้นที่เมืองตลอดมาเลยนะครับ การเปิดตัว CCIO ในรุ่นที่ 5 นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะว่ามีการเตรียมตัวในเรื่องของการพัฒนาเมือง ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีการทยอยเลือกตั้ง ท้องถิ่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของหลักสูตรนี้คือการทำให้ผู้นำในระดับท้องถิ่น รวมทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาสังคมเนี่ยสามารถสร้างเมืองนวัตกรรมของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็ตอบคำถามเรื่องความยั่งยืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ local economy ที่สร้างงาน แล้วก็เด็กไม่ออกจากพื้นที่เข้ามาอยู่ที่เมืองใหญ่ แล้วก็สามารถทำให้มีการพัฒนาทางด้านนวัตกรรมสีเขียวตอบโจทย์ BCG ของภาครัฐด้วยนะครับ ดังนั้นหลักสูตรของเราเน้นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมในบริบทเมือง ไม่ได้เน้นในเรื่องของการทำธุรกิจอย่างเดียว อันที่2ก็คือต้องการให้ผู้นำเมืองเนี่ยเป็นผู้นำทางนวัตกรรมในระดับท้องถิ่น และสามารถทำให้เกิดโหนดทางนวัตกรรมได้อย่างแท้จริงครับ
เพราะถ้าพูดถึงภาพรวมของการแข่งขันนะคะ เรื่องของนวัตกรรมเนี่ย อย่างที่บอกไปแล้วนะ Global Innovation Index เนี่ยวัดเรื่องของนวัตกรรมจาก 132 ประเทศทั่วโลก เราอยู่ที่อันดับเป็นอันดับที่ 43 นะ เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะบอกว่าอันดับที่ 43 แสดงว่าเราก็ไม่ได้อยู่ที่ระดับที่ต่ำนะ เราอยู่ระดับค่อนข้างสูงนะ แล้วก็เป็นอันดับที่ 5 ของกลุ่มรายได้ปานกลางนะคะ ซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่ผอ.บอกว่าถ้าเราทำเรื่องของการพัฒนาเมืองมากยิ่งขึ้น มีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้น สร้างการกระจายรายได้ออกสู่ภาคมากขึ้น สร้างเมืองที่อยากจะมีผู้ประกอบการนวัตกรรมไปอยู่ มีนวัตกรเกิดขึ้น มีมหาวิทยาลัย มีพื้นที่ในการเล่น มันเหมือนจะเป็น playground ที่เหมาะสมในการที่กระจายการทำธุรกิจ ถ้าเราทำจุดนี้กระจายกระจายไปทั่ว จากหัวเมืองใหญ่ ๆ และกระจายไปเมืองรอง อย่างเช่นมีเชียงใหม่ มีพะเยานะ มีเชียงราย หรือทางอีสาน มีโคราช มีแล้วก็มีทางเขตขอนแก่น มีอุบล มีกระจายอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือทางใต้เองนะ กระจายไปถึงหัวเมืองต่างๆ สิ่งเหล่านี้ท้ายที่สุดแล้วสิ่งประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะเกิด เรื่องของการมีรายได้ในภูมิภาคที่สูงขึ้น และเมื่อรายได้ในภูมิภาคสูงขึ้น จะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่เป็นคนไทย เราเป็นเกษตรกรได้นะแต่เป็นเกษตรกรที่ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ามาช่วย เราเป็นภาคอุตสาหกรรมได้นะทำการผลิตได้ แต่เราใช้ creativity เข้าไปเพื่อ add value เราขายปลาร้าก็ได้นะแต่เป็นปลาร้าที่มันมี value ส่งออกไปต่างประเทศได้ อย่างเช่นผู้ประกอบการหลาย ๆ คนในภูมิภาค อย่างง่าย ๆ นะกะปิอย่างเงี้ยเอาจากกระปุกให้เป็นในขวดทำ value ขายออกไปต่างประเทศ เราอยากจะมีแบบนี้มากขึ้น แต่ถามว่าผู้ประกอบการเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ไหม ถ้าไม่มีมหาวิทยาลัย ไม่มีเมืองที่สอดรับกับการพัฒนา ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะเราสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เราเชื่อมโยงทั้งภาครัฐภาคเอกชน ประชาชนที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการ เพื่อพร้อมนะภายใต้หลักสูตร CCIO ที่อย่างเมื่อกี้ได้บอกที่บอกไว้แล้วว่าเรามีโมดูลต่างๆ ซึ่งความเชื่อมโยงเหล่านี้ท้ายที่สุดจะทำให้ประเทศไทยนะหลุดพ้นจากลำดับของรายได้ปานกลาง และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และท้ายที่สุดนะประเทศเราจะเป็นชาตินวัตกรรมหรือ Innovation Thailand ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกใบนี้นะแต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะต้องทุกคนร่วมกันทำจริงๆค่ะ